สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Sakura School Simulator นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนกันนะคะทุกคน ให้ทุกคนมากดตรงนี้นะ อืมใครมาโหลดเนี่ย กดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เฮพิมพ์เลยคำว่า Sakura School Simulator นะคะ ได้แล้วค่ะ Sakura School Simulator นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็กดนี้ แล้วก็กดเลยคำว่าอัปโหลดเลยนะคะนี่ น่ารักมากเลยดูดิ มีผมทรงน่ารักน่ารักแถมยังมีปืนให้ยิงด้วยค่ะทุกคนโอเคทุกคนก็ไปโหลดได้เลยนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ขอจบคลิปนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย แบบเขากดไลค์ให้เยอะมากเลยนะคะดูดีรีวิวคะแนน เขาบอกว่าสนุกมากก็เหมือนกันเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย